สวัสดีครับส่งมาล้างรอกครับผม KOHZA Reel Fishing Garage นะครับรับล้างรอกทั่วราชอาณาจักรนะครับเป็นรอก Shimano นะเป็นรอกสปริน ตระกูล VANFORD นะครับเบอร์ C 2000 HG นะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ มาที่แรกมีอาการหมุนแห้งๆนะครับ ลูกค้าแจ้งมาเรื่องว่ารอกหล่นน้ำมานะครับรอกตัวนี้ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับรอกไหลลื่นดีนะครับ อาจจะมีเสียง หน่อยนะครับ เรื่องมีอาการ สากของลูกปืนนะครับ แต่เงียบกว่าเก่าเยอะเลยนะครับ แต่เรื่องความไหลลื่นดีนะครับ ยังไม่เปลี่ยนลูกปืนให้นะครับ เพราะลูกปืนเดิมค่อนข้าง คุณภาพค่อนข้างสูงมากนะครับดีกว่าลูกปืนจีนนะครับเลยยังไม่เปลี่ยนให้แล้วลูกปืนเดิมก็ยังใช้งานได้ปกติสมบูรณ์ดีนะครับแต่ว่ากันเป็นจุดนะครับ จุดแรกตัวแขนมือหมุนตัว knob นะครับตรงจุดนี้ไหลลื่นดีนะครับ ลูกปืนนะครับ อาจจะมีเสียงหอนของลูกปืนบ้างนะครับตัว knob นะครับมีอาการสากหน่อยนะครับ ตรงจุดนี้แต่โดยรวมก็ยังใช้งานได้สมบูรณ์แข็งแรงดีนะครับตัวเกลียวโครงเกลียวแขนนะครับ จุดต่อมาระบบ สัญญาณเสียงดังปกติดีนะครับสำหรับตัว ระบบสัญญาณเสียง ส่วนตัวผ้าเบรกถอดล้างให้เรียบร้อยนะเบรกไหลเนียนดีนะใช้งานได้ปกติดีเป็นเบรกสลัดนะครับ จุดต่อมาลูกปืนใน roller นะครับตรงจุดนี้มี1ลูกนะลูกปืนมีอาการ หอนเบาๆนะครับ แต่ไม่ได้ดังน่าเกลียดนะแต่เวลาใช้งานอาจจะมีเสียงหอนของลูกปืนนะครับลูกปืนเป็นตามมดหน่อยนะครับตรงจุดนี้แต่เรื่องความไหลลื่นดีนะครับสำหรับตัว ชุดไล roller นะครับ ส่วนชุด ชิ้นส่วนไล roller ก็ถอดล้างให้เรียบร้อยนะทำความสะอาดให้ใหม่ทุกจุดนะครับ ใช้งานได้ปกติดีนะครับสำหรับตรงชุดไล roller นะครับ จุดต่อมาระบบเปิดปิดหน้ารอกเป็นระบบสปริงโช้คทำงานได้ปกติดีนะครับขยับก็ใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะทำงานได้แข็งแรงดีนะครับตรงจุดนี้ จุดต่อมาระบบการตีกลับลูกปืน one way anti reverse นะครับ ตัวลูกปืนมาทีแรกก็มีเริ่มเป็นคราบสนิมตะกรันบ้างนะครับแบบเราเกิดจากตัวรอกหลดน้ำนะครับถอดล้างให้เรียบร้อยนะลูกปืนก็ยังใช้งานได้แข็งแรงดีนะครับ ตัวเวลาทำเลยส่งผลให้เวลาหมุนอาจจะมีเสียงแห้งๆของลูกปืนระบบการตีกลับนะครับ แต่เงียบกว่าเก่าแน่นอนครับอาจจะมีเสียงแห้งๆเบาๆนะครับ ตรงนี้ใช้ JB เฉพาะจุดของค่าย Shimano ใส่ให้เรียบร้อยนะสำหรับลูกปืน one way โดยตรงนะครับ จุดต่อมาชุดเฟืองขับนะเฟือง pinion เฟืองไดหนึ่งสภาพสมบูรณ์ดีนะครับ หมุนเนียนดีนะครับสำหรับตัวชุดเฟืองขับนะครับตัวนี้พันของ Shimano DG06 นะสำหรับใส่เฟืองเกียร์ส่วนลูกปืนประคองเฟือง pinion เฟืองไดก็อยู่ในประมาณสัก 70-80% นะครับลูกปืน ก็ยังพอใช้งานได้ถอดล้างให้เรียบร้อยนะครับ เพราะว่า ลูกปืนอาจจะมีบางลูกนะครับอาจจะมีเป็นตามดเบาๆนะครับหมุนนะครับ แต่เรื่องความไหลลื่นนะครับไหลลื่นดีเลยนะครับ จุดต่อมาชุดตัวเล็งสายเฟืองตัวหนอนคอไฟแล้วก็ชุดเฟืองขับเฟืองตัวหนอนทำงานได้ปกติดีสมบูรณ์ดีใส่ของเหลวให้เรียบร้อยนะครับ โดยรวมนะครับรอกหมุนลื่นเนียนดีนะครับ อาจจะมีเสียงแห้งแห้งๆหน่อยนะครับ ลูกปืนเป็นตามดนะครับ เรียบร้อยเลยครับส่งครับ